โรงเรียนบ้านท่าบ่อยาง ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลนาไหม อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก มีนายแต้ม คติยะ มาดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันบริหารงานโดย นางทองคูณ แก่นจันทร์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าบ่อยาง โรงเรียนบ้านท่าบ่อยาง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำกีฬา ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา ไม่มีแสงสว่างใดเทียบด้วยปัญญา สีประจำโรงเรียนได้แก่ สีเหลืองและสีน้ำเงิน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่าบ่อยาง นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีคุณธรรมนำความรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีส่วนร่วมจัดการศึกษา บริหารยึดหลักธรรมาภิบาล โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โรงเรียนบ้านท่าบ่อยาง จัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนโครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนได้ดำเนินจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้โดยการน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้เหมาะสมตามช่วงวัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนทำกิจกรรมตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนการนิเทศจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครูเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อบริหารการจัดการด้านการศึกษา และได้ระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล รายงานผลการใช้เงินและผลการดำเนินงาน จัดทำแผนการตรวจสอบการใช้เงิน ทั้งเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณของสถานศึกษาพร้อมทั้งเสนอปัญหาให้ทุกคนในสถานศึกษาได้รับรู้อย่างโปร่งใสและเที่ยงธรรม โรงเรียนมีการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจและความก้าวหน้าในวิชาชีพ โรงเรียนได้มีการปรับปรุงสถานที่ให้มีความปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารกิจการนักเรียน โดยคุณครูทุกท่านช่วยกันสอดส่องดูแล ให้คำแนะนำ ช่วยเหลือ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยงปัญหายาเสพติด ช่วยเหลือนักเรียนยากจน และการป้องกันตั้งครรภ์ในวัยเรียน จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โดยระบบการจัดการศึกษาทางไกล หรือ ดี แอล ที วี การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การส่งเสริมโรงเรียนสุจริต การนิเทศและการบูรณาการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน